ห้ามเลือดห้ามเลือด
แล้วนั่งรถไปถึงไหนครับพี่ตี้
ผมไปลงรถดนตรี
รถดนตรี
แล้วผมก็ข้ามถนนไปย้อนกลับมา ย้อนกลับมาเพราะว่าผมหลีกเลี่ยงพวก
ก็กลัวจะเจอเขาอีกรอบนึง
พี่ พี่โอ๋ไงกลัวว่าจะไปเจอเขาอีกรอบนึง
ครับ จะไปเจอเขาอีกเพราะตอนนั้นเราคนเดียวเขาสามคน
ใช่ผมก็กลัวนะ แล้วผมโทรตามเพื่อนที่5 คนนะ
ครับ
เขาบอกว่ากูอยู่บ้านหมดแล้ว
ถึงบ้านหมดแล้วอ๋อ
ครับ แต่ว่าเขามันไม่ใช่โทรศัพท์บ้านสมัยก่อนนะ
เข้าใจพี่มันตามยาก
ตามยากแล้วมันไม่เหมือนมือถือนะ
ครับ ครับ
ครับครับ
แล้วไงต่อพี่ไปเย็บ
ก็เลยกลับบ้านเลยสาธุประดิษฐ์
สาธุประดิษฐ์
นั่ง62ครับสายเดียวตรง
เอาแล้วไปเย็บแผลไงตอนนั้น
คุณแม่ออกให้500
อ๋อแม่ให้ตังค์500
ไม่คุณแม่พาไปเลย
พาไปเลยแม่พาไปเลย
แม่ก็นั่งรอลูกกลับบ้านนะครับผม
ไปเย็บที่โรงพยาบาลอะไรพี่ตี้
ไม่โรงพยาบาลเป็นเครือเลิศศิลป์นะแต่ว่าเขาเปิดคลินิก
คลินิกเหรอเป็นคลินิกอ๋อ
เล็กๆ 24 ชั่วโมง
ตอนนั้นเย็บกี่เข็มครับ
5
5 เข็ม
เข็มครับ
ท่านผู้ชมครับเย็บ5 เข็มนะครับ แล้วเห็นพี่ตี้บอกว่ามันลึกถึงเส้นเลือดเหรอพี่
ก็หมอบอกว่าถ้ามาไม่ทัน อีกสัก15 นาทีก็เส้นเลือดตายแล้วบอก
อ๋อโดนเส้นเลือดใหญ่อะครับ
ไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ครับเขาบอกว่า
แต่ว่าโดนเส้นเลือดที่เลือด
หนังมันเปิดครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นมันมีเส้นเลือดอยู่พอดีตรงข้อศอกมัน
แยก ครับแยกออกมาครับแต่ว่าไม่ถึงเส้นเลือดใหญ่
เลือดมันออกไม่ เลือดมันออกไม่หยุด
ครับครับ
เสียเลือดเยอะ
เสียเลือดเยอะครับเขาบอกถ้า 5 นาทีไม่ทันละ
อ๋อ ไม่ทันแล้วเลือดมันออกเยอะใช่ไหมพี่
15 นาทีไม่ทันครับ
ก็คือเหมือนว่ามันอาจจะมันทะลุเนื้อไปใช่ไหมพี่โอแต่มันไปโดนเส้นเลือดไง
ครับ ครับ
ใช่ป่ะคนฟันเขาไม่รู้หรอกครับ
ไม่รู้หรอกไม่
ไม่รู้หรอกชักเฉาะอย่างเดียว
ถ้าไม่ทันนะโอ้ไม่ทันนะก็อาจจะอย่างนี้ตลอดชีวิตเลย
อ๋อเหรอ
ต้องอย่างนี้ตลอดชีวิต
คือเส้นเอ็นมัน
ใช่ครับ
จะตายไปเลยใช่ป่ะพี่
ครับผมใช่
หมอเขาบอกอย่างนั้นใช่ไหม
อย่างนี้เลยครับผมต้องอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยเพราะว่ามันจะอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อเส้นเอ็นขาดอ๋อเอ็นข้อศอกขาด
ครับ ใช่ครับผม
มันก็เหมือนถ้านานเกินไปมันต่อไม่ได้
ครับแต่ว่าวันนั้นยังดีว่าโดน เส้นเอ็นเส้นเล็กอ่ะไม่ถึงว่าเส้นใหญ่
อ๋อไม่ใช่เส้นเอ็นใหญ่
ครับแต่ว่าหนังก็เปิดนะเนี่ยเปิ
อืม อืม
ดแหวกออกมาเงี้ย
ครับครับ
ครับ
แล้วหลังจากวันนั้นได้มีโอกาสมาเจอพี่โอ๋ไหมพี่ที่โดนฟันในครั้งนั้นน่ะ
ก็ไม่เจอแต่ว่าเขาบอกโปเต้โปเต้เนี่ย
ตอนนั้นโปเต้เหรอเขาบอกโปเต้เป็นคน
39 เขาเรียก 39เขาเรียกโปเต้
อิน39
ครับ
เขาบอกพี่ตี้ว่าอะไรนะครับ
บอกโปเต้เนี่ยเป็นคนเล่นมือ
อ๋อเหรอโอ้โห
แต่ว่าคำพูดจากนี้ว่าน่าจะเป็น จาก พี่เล่หรืออะไรเนี่ยเขาเรียกพี่
เรียกโปเต้
ครับครับ พี่แป้หรือพี่เล่นี่แหละเรียกโปเต้โปเต้
เขาบอกโปเต้เป็นคนเล่น
ครับเป็นคนเล่นแต่ผมก็ไม่รู้เป็นใคร
เพราะตอนนั้นส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าโปเต้เขาไม่ใช่เรียกว่าโอเขาเรียกโปเต้
ครับ โปเต้ครับครับ ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โปเต้ชื่นโปเต้อะไรประมาณนี้นะพี่โอนะฉายา
ครับครับใช่ครับเขาบอกหัวฟูฟู
หัวฟูเหรอ
ฟูฟูแค่นั้นนะครับ ครับ
ก็คือพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอพี่โออีกเลย
ไม่เจอแล้วครับ
ไม่ได้มาแก้ใช่ไหม
น่าจะไปเจอเจ็ดสีแต่ผมจำไม่ได้ไง
เจอเจ็ดสี อ๋อจำไม่ได้เพราะวันนั้นมันมืดแล้วที่โดนฟันมันมืดแล้วใช่ไหมพี่โอ
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าใคร
ครับผม
เราไม่รู้พี่โอก็ไม่รู้ฟันใครด้วย
เออ
จนวันนี้
เพิ่งมารู้เนี่ย
ได้กลับมาเจอกันถูกป่ะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผ่านไปตั้ง30 ปีได้มั้ง
ใช่ใช่ 30
30 ปี
โอ้
ปี
พอดีครับ
30 ปีนะ
30 30ปี 30
ใช่ครับผม
จนพี่ตี้ได้มากลับมาเจอพี่โออีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้คือมันลืมไปหมดแล้วมันเป็นเพื่อนกันแล้ว
ปี
ใช่ครับผม
อันนั้นคือต่างคนต่างทำหน้าที่
ใช่ครับ
ความเป็นอินความเป็นชื่นมันก็เจอกันตอนวัยรุ่นใช่ไหมครับแต่พอวันนี้มันเป็นเพื่อนกันแล้วก็นั่งคุยกัน
ครับผมใช่ครับ
ก็เหมือนแบบอยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์เก่าๆแหละให้น้องๆฟังใช่ไหมพี่โอ
ใช่ครับ
สุดท้ายก็มาเป็นเพื่อนกัน
เนี่ยดูดิสามารถเป็นเพื่อนกันนะท่านผู้ชมดูนะครับคนโดน
เฉาะเฉาะกันมาสุดท้ายก็มาเป็นเพื่อนกัน
ฟัน อันนี้คนเฉาะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับสองท่านนี้นะโทรคุยกันก่อนด้วยนะไม่ใช่ว่าผมเจอ <laughs> เขาโทรคุยกันเองนะสุดมันถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ถือว่ามันสุดยอดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่คุยกันเองก่อนด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ
ครับผม คุยกันเอง
ใช่ใช่
แบบ
ครับ
ใช่
เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็ติดต่อมาหาผมเฮ้ยอย่างเงี้ยลองเอามาถ่ายทอดไหมลองบอกเอ้ยดีนะ
ครับ
อย่างเงี้ยดีนะคือเหมือนกับว่า พี่ตี้กับพี่โอ๋อะ
ครับ
เจอกันแล้วก็คุยกันเองด้วยความเป็นเพื่อนคือเขาเรียกว่าคนหนึ่งอาจจะเคยมีโดนคนหนึ่งทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็สุดท้ายก็มาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมพี่
จริงๆแล้วเจอกันตามงานหลายรอบแล้วแต่ไม่รู้ไงว่าเ
แต่ไม่ได้ทักกัน
อ๋
ป็นคนเฉาะเป็นคน
แต่ผมว่าจะ
อ
อะไร
สนิทกับมดมากกว่า
สนิทกับพี่มด
สนิทกับมดแล้วก็
น้ำมด
เราก็ยังไม่รู้ว่าเราเฉาะไอ้ตี้
เพราะมดเขาอยู่วงเวียนใหญ่ไงใกล้บ้านผมผมจะอยู่สาธุประดิษฐ์ใกล้ๆกัน
เอาแล้วพี่ตี้ย้อนไปนิดนึงแล้วนึกยังไงถึงทักน้าโอ๋ว่าน้าโอ๋เป็นคนฟันตอนนั้นน่ะได้ฟังรายการอะไรยังไง
ก็ เราออกรายการอะไรหลังไง
ออกกำลังอาชีวะทีวีครับผม
อ๋อหลอกออกอาชีวะทีวี
เออ
แล้วก็ว่าปี 33นี่มันผมเรียนนี่หว่า
เราพูดถึง
แล้วพี่โอ๋ก็พูดถึงเหตุการณ์นี้
น่าจะเป็นผม
ใช่
อืมใช่ใช่
อ๋อแล้วพี่ก็ยังไงต่อพี่ ได้ฟัง
ใช่เลย
ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเป็นผมหรอกแต่เขาบอกเอาขวามาสู้นี่ก็ผม
ครับ อ๋อ
ครับ
เฮ้ยมันเรานี่หว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
หาตัวอยู่หาตัวอยู่นาน
ครับ ได้แล้วผมคาใจที่คำว่า ประธานโอเขาบอกว่า ยังอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็เลยต้องออกมาออกตัวเนี่ยครับผม
อืม
อ๋อเข้าใจแล้วคือพี่โอ๋มองว่าเฮ้ยคนที่โดนฟันไปเนี่ยเฮ้ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วก็
เออ
คืออยากเจอ
ยังอยู่ไหมครับครับครับ
เออ
แล้วพี่ตี้ก็คือเก็บตัวมาตลอด
อืม
ครับ
จนวันหนึ่งเอ้ยมาออกรายการดีกว่าเปิดเผยตัวตนเลยว่าในพี่ตี้นะครับคือถ้าใครตามพี่โอ๋ในหลายๆรายการเนี่ยผมก็จะเล่าถึงเหตุการณ์นี้
ครับ
รายการผมเองก็ด้วยซ้ำพี่โอ๋เคยเล่าไปแล้วว่าเคยฟันกับอินที่เสาลี
ครับผม
ที่แบบเหมือนจะไปปลดช็อปแต่ไม่ได้นะคือ
ใช่ครับใช่ครับ
ขวานสู้แล้วพี่โอ๋ฟันไป
ครับผม
จนวันนี้ได้มาเจอตัวจริง
ครับ
กับพี่ตี้อินทร82ก
ครับผม
ใช่ไหมพี่
ถือว่าตี้ยังใช้ได้ไม่สอบไม่หลุดอ่ะ
ไม่หลุดอ่ะก็ถือว่ารักษา
สอบไม่หลุดถือว่าเขาใช้ได้ถือว่าเขาแบบ คือทำหน้าที่ของอินอ่ะเขา
ครับ
ครับ
ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่อ่ะเขา
ใช่
ครับผม
สอบเขาไม่หลุด
ถึงแม้ว่านั้นจะน้อยกว่าด้วยซ้ำคนเดียว
ถึงเขาถึงเขา
ใช่ครับคนเดียวครับผม
ถึงเขาจะโดนเฉาะเขาก็สอบเขาก็ไม่หลุดอ่ะ
นี่ต้องชมนะต้องชมพี่ตี้นะไม่ยอมนะ
ต้องชมเลยต้องชมเลย ที่เราชมเลยเนี่ย
อันนี้พี่โอชม
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดจริง
แลกมาด้วยเลือด
แรกมันเลือดจริง
ช็อปยังต้องอยู่
ชอบอยู่
ก็
ครับผม
เส้นเอ็นขาดนะเกือบจะต้องพิการด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นเส้นเอ็นเล็กไง
เกือบเกือบครับ ครับผมเกือบแล้วครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเส้นเอ็นมันตายเนี่ยหมอมันอาจจะบอกต่อไม่ได้ถูกไหมพี่มันเข้าลึกแกมันเข้าลึกใช่ไหม
ครับ ครับแต่วันนั้นเดชะบุญว่าคุณแม่ผมก็นั่งรอไงเอ๊ะ
อ๋อ อ๋อ
ลูกไปไหนทุกทีผมจะกลับ6 โมงทุกวันนะ6 โมงเย็นทุกวัน
ครับ ครับ
แต่คือวันไปวันเกิด
ครับ
ที่กรมทหารตรงข้ามอำนวยสินฮะ
ครับครับ
พอเพื่อนบอกอยู่ไปเถอะที่นั่งไปเถอะแต่พอเราเห็นห้าคนนะเราก็ชื้นเนี่ย
อ่าอ่า
ถ้าเจอใครเราก็ลุย
อ่า
แต่ไปแยกกันหน้ากรมไงแล้วเหลือผมคนเดียว
อ่า แล้วพี่ตี้ตอนกลับไปบ้านก็พันแขนไปให้แม่เห็นเลยใช่ไหมพี่พันเนคไทไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เลยครับเน็กไทเลยฮะ เน็กไทเลยครับผม
อ๋อแม่เห็นก็ตกใจดิ
เน็กไท ครับ
ลูกโดนฟัน
พวกทำงานห้างนี่ฮะแต่ผมไม่รู้ว่าห้างไหนไม่รู้
เออ ครับ อ๋อสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมกลับมาเป็นเพื่อนกัน
ครับ ครับ
เออน้องโอ๋ได้รู้สึกไงพี่ได้เจอกับคนที่เราพูดนิดนึงครับพี่โอ๋
ก็ บอกไว้แล้วบอกว่าเฮ้ย ตีเดี๋ยวกูเลี้ยงเบียร์ขอโทษนะเว้ยไถ่โทษก่อนเดี๋ยววันที่28เดี๋ยวไปกินเบียร์เดี๋ยวเลี้ยงเอง
ออกงานบอลสี่คิง
เออ เพราะเราก็ตามหาอยู่ว่าใครนึกว่าไม่นึกว่าตายไปแล้วไอ้คนนั้นน่ะ
ผมขอสักอย่างเนี่ย
มัน30 ปีแล้วอ่ะ
อ่า
ขอกอดพี่โอหน่อยผมครับ
มันก็ 30มัน
อ๋อได้ โอเค
ก็
หรือว่าคนที่ว่าชีวิตผม
ตอนที่ไว้ชีวิต
เนี่ยภาพแห่งความประทับใจนะครับท่านผู้ชมทั้งสองท่านก็กอดกัน
ครับ ครับ
ทั้งพี่ตี้กับพี่โอ เห็นไหมภาพแห่งความประทับใจมาท่านผู้ชมดูเป็นเพื่อนกันคน เคยปะทะกันใช่ไหมเคยมีบาดแผลโอเคแหละในอดีตมันคือในอดีต
ครับผม
คนหนึ่งก็ทำหน้าที่อินอีกคนหนึ่งทำหน้าที่ชื่นใช่ไหมพี่มันก็มีทั้งได้ทั้งเสียนะ
ครับผม ครับ
เพียงพล้ำเขาเราได้เขาใช่ไหมพี่โอ
ใช่ครับผม
พี่โอเขาบอกอยากจะเลี้ยงเบียร์คืนด้วยซ้ำ
ครับ
พี่ตี้มีอะไรจะพูด ความในใจถึงเหตุการณ์นี้หน่อยไหมพี่เกี่ยวกับพี่โอ
ก็ประทับใจฮะ
ประทับใจพี่โอ
ไม่ใช่ประชาชื่นนี่คือเขาถ้าเล่นเขาจะไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
ถ้าอีกฝ่ายยอมจะไม่ซ้ำ
คือวันนั้นเราเหมือนเราก็ยอมไกลๆใช่ไหม
อ๋อใช่ครับหรือว่าเขาได้ยินว่าผมตะโกนช่วยด้วยก็ไม่รู้นะเออน่าจะเป็นแบบนั้น
เขาก็ไปตาม
คือเขาไปแล้วเราก็พอแล้วเราก็ไม่เอาแล้วเพราะ
อาจจะว่า เหมือนเขาเมตตา เราอะนะ
เราอยู่เยอะกว่าเขาอะเราก็ไม่ทำหรอก
พี่โอก็ไม่ได้ตามไปจนจมอะไรไม่ใช่นะ
ไม่
ไม่
ไม่ใช่นะ
ช่อทีเดียวเราก็ไปแล้วเราก็หยุดแล้วเราไม่ทำแล้วเขาคือเขาหนีแล้วปล่อยไป
ปล่อยให้เขาไปปล่อยให้เขาไป
เขา
ครับ
อ๋อ
ยังไงเราไม่ได้กะทำเขาแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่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 
ครับครับครับผม
เราไม่ได้กะทำแต่จังหวะ
แล้วเราก็เห็นว่าเขามาคนเดียวด้วยเนาะ
แบบ
ติดพันเขาไอ้เขาสู้
เขา จัง เออจังหวะเขาสู้ไงเขาซักฝานออกมา
อืมใช่ครับ พอดีตอนนั้นฝาคาหน้าดำกำลังดังฮะ
กำลังดังเลย
เออ
ครับผมเลยซื้อฝาน้อยๆเก็บไว้
เขาซักฝานน้อยออกมาเราก็เรา
แต่มันสั้นไปหน่อยพี่ตี้
ไม่งั้นโอ้โห
หัวตัดมันยาวกว่า
เล่นสู้ก็ได้นะถ้าใหญ่หน่อย
เอาถ้าเราอันสักขนาดนี้นะ
ได้แต่วันผมเอาอันเล็กมา
นิดเดียว
เล็กครับ
แล้วน้าโอ๋เขาก็ไม่สนด้วย
กระทัดรัดกระทัดรัดกระทัดรัด
ขวานเหรอขวานเหรอเจอหัวตัดหน่อย
ครับ
ก็คือ สุดไป
ครับผม
จริงๆหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจมีโอกาสได้มาเจอกันตามงานใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เจอครับแต่ว่าคือ
แต่ไม่รู้เป็นใครไง
แต่ไม่รู้เออยัง
ยังไม่รู้
มันแปลกตรงนี้นะพี่มันคือไฮไลท์นะ
ไม่รู้
เพราะว่าเขาบอกว่าโกเต้ผมก็ตามตัวไม่เจอไงโกเต้ไหนผมตามไม่เจอ
เออ
คือจะเป็นทั้งงานบอลต่างๆใช่ป่ะพี่โอ
อืมจะตี
เจอบ่อย
ใช่ไหมพี่ตี้
ไปบ่อยเจอกันบ่อย
เขาดีนะเขายิ้มให้ผมตลอด
เจอกันแล้วยิ้มเราก็ทักทาย
แต่ไม่รู้ว่า
แต่ก็ยังไม่รู้
แต่ไม่รู้
เคยโดนโอฟัน
ใช่
แต่เขาเอาแก้วเบียร์มาชนกับผมนะเจองานบอลนิสัยดี
เนี่ยมันคือไฮไลท์ไง
กับมดเขาจะคู่กับมดไปไหน
อืม
แบบ
ไปด้วยกันเจอกับมด
แม่งพี่โอคาใจแม่งคนไหนแม่งโจทย์ว่าที่กูฟันไปถูกป่ะ
ตลอด เขาก็ไม่รู้
อืม
พี่ตี้ก็บอกใครแม่งฟันกูวะอันนี้พูดแบบเพื่อนนะพี่
ผมก็ไม่รู้ ครับ
เออ
แต่แบบสุดท้ายเนี่ยมันมารู้ไงว่าพี่โอพี่ตี้ก็ไปดูรายการใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ฟังบ่อยๆเอ้ย มันใช่เราดีวะ
ตอนแรกก็บอกกับเสาวรีผมก็ไม่รู้เป็นผมนะแต่ว่าบอกขวานน้อยคำเดียวผมรู้
แล้ววันนั้นพี่ตี้เป็นคนติดต่อมาหาพี่โอใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเล่ายังไงพี่วันนั้นที่โทรมา
ก็ผมก็ลงเฟซว่าผมโดนเล่นเสาวรี
ครับ
เออ
นะก็แบบอยากจะระบาย
อยากระบาย
ครับ
พอผมเห็นไง
เออ
ผมเห็น
เห็น
ในโพสต์เฮ้ย
ประธานโอทักผมมาเฮ้ยนายเหรอเราขอโทษ
เฮ้ย
<laughs> แต่เขาอย่างนี้ใจเขาอย่างนี้
คือผมไอ้ตัวผมอะอยากจะขอโทษเขาแบบอยากจะคุยกับไอ้คนที่ผมฟังไง
ใจเขาอย่างนี้นะ
อ๋
เรา
ใจเขาดีนะ
อ
คือเราตามหาอยู่
ครับครับ
พอเห็นตี้โพสต์เฮ้ยเอ้าตี้ นายเองเหรอ
ที่ประฝานน้อยอ่ะผมว่า
เออ
ประฝานน้อยไป
พี่โอก็เลยทักกลับไป
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ก็คุยกันขอโทษกัน
เออ
ครับ
ตี้บอกเอ้ยไม่เป็นไรโอ้เราไม่มีปัญหาเราลืมหมดแล้วผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ
พี่ตี้ก็ให้อภัย
ครับ
เขาโอเคเขาเข้าใจเขาบอกมันผ่านไปแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นเพื่อนรักกันไปเลยแหละเพราะว่า
อืม
ได้ครับ
มันเคยผ่านเหตุการณ์ด้วยกันมาใช่ไหมครับ
อืม
แล้วผมกับเขาก็เรียนรุ่นเดียวกันได้
อืม
อายุเท่ากัน
2533อายุเท่ากันได้16เท่ากัน
ปีเดียวกัน
ปีเดียวกันเลยครับ
เข้าเรียนปี33เหมือนกันด้วย
เหมือนกันเลยครับ
อืม
อ๋อคือเรียกได้ว่าอยู่ในยุคเดียวกัน
ครับ
นะยุคนั้นนะพี่นะยุค 90นะปี 33ยุคเดียวกัน
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับท่านผู้ชมระหว่างพี่ตี้อิน82กกับน้าโอประชาชื่น66
ใช่ครับ
ครับเป็นเรื่องราวในอดีตก็คือมีเหตุการณ์นี้แหละที่ทั้งคู่เจอกันจริงๆน้าโอมีเรื่องราวอีกเยอะ
ใช่ครับ
พี่ตี้ก็มีอีกแต่วันนี้เราจะโฟกัสที่เรื่องนี้นะให้น้องๆดูว่าเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง
ครับผม
ทั้งสองสถาบันนะทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่ครับ
ที่เอามาเล่าเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมดูว่า ทั้งคู่เนี่ยถึงแม้จะเจออะไรมา เคยก็เรียกได้ว่าเจอปะทะกันอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
ทุกวันนี้ดูนะดูมิตรภาพผมว่าตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะพี่ตี้พี่โอ
ใช่ใช่ใช่
นี่
ครับ
สุดยอดมากเลยพี่เป็นอะไรที่ภาพที่แบบ สุดพี่สุดสุดสุด
ตามหาอยู่ 30 ปี
ตามหาอยู่นะพี่
ครับ
ตามหา 30 ปี
ตามหา 30ปี
บุพเพสันนิวาสก็เจอกันได้
<laughs>
แต่ผมเคยนะผมก็จะไปแก้ไงแต่ว่าเขาบอกโปเต้โปเต้ผมก็งงไงโปเต้ไหน
คิดจะไปแก้เหมือนกันมั้ง
แก้เหมือนกัน
คิดจะไปแก้ต้องคิดหนักหน่อย
อ๋อ คิดหนักหน่อยนะ
คิดหนักนะโอ้เขา
ชื่อ
นี่โปเต้นะ
บอกแข็งเขาบอกแข็งนะเพราะผมไปปรึกษาไปตองกอหลายคนเลยอ่ะโอ้ยากว่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ท่านต้องไปกับ39เขาบอกว่าคุณต้องแฝงตัวไปกับ39 เออเขาพูดอย่างนี้นะ
เหรอ อ๋อ
เขาไปตะกอเขาจะเล่นแต่ฝั่งนี้ฝั่งกนกอย่างเดียว
ฝั่ง75กนก 75
ครับเล่นเขาตั้งใจอย่างนั้นเลย
82กไม่ได้มาฝั่งนี้
แต่ชื่นวงมีไหนก็มีนะ
แต่ถ้าพี่จะมาเอาคืนโปเต้เนี่ย
เพียไง
พี่ต้องมากับอิน
ใช่ไหมก็เปียก
ต้องมากับอิน39ใช่ป่ะถ้าพี่จะเล่นโปเต้อ่ะอ๋อคือเหมือนว่าพี่ตี้ไปปรึกษาเพื่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เฮ้ยอยากจะมาเอาคืนว่าโดนฟันถูกป่ะแต่ทาง82กก็แนะนำว่าเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ ไปกับ39 เลย
ไป 39ดีกว่า
ไปเล่นเลยเต็มที่เพราะมันต้องเจอนะ
เจอแน่ แต่เขาบอกว่าชื่อโปเต้ก็ยากหน่อย
ผมรู้ว่าผมตามตัวเลยนะ
ยุคนั้นดัง ดังใช่ป่ะ
แต่ผมก็ไม่ได้อาฆาตเขานะผมก็คิดในใจว่าเออ
ครับ
เออวันนั้นเขาก็ปล่อยเราไปนะก็ทันทีเดียวก็ปล่อยนะไม่ใช่ว่าเขาไล่เราแบบโอ้โห
อ่า ครับครับ อืม
ชุลมุนไปถึงป้อมตำรวจไม่มีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขายังให้เวลาผมนะให้ผมก้มลงไปเก็บขวานกับหนังสือเรียนอ่ะ
ใช่
คือเราไม่นั่นแล้วอะคือเฉาะ
ไม่มีที่อื่นนะ
ทีเดียว
ปุ๊บเฉาะทีเดียวเขาเหมือนกับเขาไม่เอาแล้วเราก็ปล่อย
ไม่มีนะ
เขาเรียกว่า
เลย
โอ้โห
เล่นแบบลูกผู้ชาย
สุดยอดนะ
เออเขาคือเขาแบบเขาสู้เราไม่ได้แล้วเราจะไปทำเขาทำไมอ่ะ
ใช่
อ่า
เราปล่อย
แล้วผมหันมาเขาก็ไม่ซ้ำผมนะ
อ๋อ
ที่ตามเราก็ยืนดูเขาวิ่งอ่ะ
ก็ยังถือขวานถ
เราก็ยืนดูเขาไป
ือมีดไว้นะ
อ๋
เราก็ไม่อะไร
เขาก็ไม่ทำอะไรผมนะผมก็ไปเก็บขวานเก็บหนังสือเรียนแล้วก็เหน็บ
อ ครับ
คือ
ตูดนะ
อื
ถ้าเป็นผมผมก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ม อื
เหน็บตูดแล้วก็วิ่งไปป้อมตำรวจกับพีเพิล
ม ครับ
แล้วผมก็กระโดดขึ้นรถเมล์เลยหนีเลย
เพราะสมัยนั้นจะเป็นอย่างนั้นเพราะถ้าไปแล้วก็คือไปเลย
เพราะผมก็ไม่อยู่
ครับก็เมื่อกี้ทั้งสองท่านเนี่ยทั้งพี่ตี้อินแต่ของกอแล้วก็น้าโอชื่อโหก็ถ่ายทอดเรื่องราวไปแล้ว
อะไรครับ ใช่ครับ
นะครับน้องๆหรือเพื่อนๆหรือพี่ๆที่ดูช่อง Dekchang ทีวี90 อยู่ก็คงจะได้ฟังไปพร้อมกับพวกเรานะครับ
ครับผม
ก็ไม่มากก็น้อยแหละเมื่อกี้นะครับก็
ใช่ครับ
อยากให้พี่ตี้เนี่ยจริงๆพี่ตี้เนี่ยนะครับเขามีเรื่องเล่าอีกเยอะ
ครับ
ในอินทระเนี่ยคือหลากหลายชีวิตกว่าจะเรียนจบอิน3ปีเนี่ยค่อนข้างเยอะ
โอ้ผมครับ
เยอะมากถูกไหมพี่ส่วนน้าโอเนี่ยไม่ต้องห่วงประวัติเพียบ
เยอะมากครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าคอนเทนต์วันนี้ผมอยากจะโฟกัสแค่เหตุการณ์เดียว
อ๋อ
นะไม่อยากจะไป ถึงเหตุการณ์อื่น
ได้ครับ
ใครอยากจะฟังประวัติพี่ตี้ต่อเดี๋ยวผมจะเชิญมาอีกนะครับพี่ตี้ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยเห็นเหตุการณ์วันนี้ว่าเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วอย่างเงี้ย
ครับก็ยังไงก็พวกผมก็30 ปีผ่านมานะครับผม
ครับ
แล้วผมก็มาเจอ ก็คนที่ปะทะกับผมครับผมแต่ว่าคนละสถาบันแต่ว่าฝากเด็กรุ่นใหม่นะครับ
อ่า ครับ
อย่าตีกันเลยฮะ
อืม
เรียนหนังสือดีกว่า
ครับ
เรียนให้จบดีกว่านะ
ครับ
อย่าให้พ่อแม่รอที่บ้านนะครับผมครับครับ
ครับ
แล้วก็ ผมว่า คนที่เล่นผมก็ มีก็นี่ครับประชาชื่นฮะว่าเขาไม่ซ้ำ
เขาไม่ซ้ำก็ยอมใจเขา
ไม่ซ้ำ ครับก็
นับถือน้ำใจที่เขาไม่ซ้ำเราในวันที่เราเพลี่ยงพล้ำ
ถูกน้ำใจครับ ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วพี่ตี้ตอนนี้ทำอาชีพอะไรพี่
ผมค้าขายกาแฟฮะขายกาแฟ
ค้าขายกาแฟเปิดร้านกาแฟเหรอ
ครับรถ เข็นครับ
อยู่ตรงไหนพี่แถวไหน
สาธุประดิษฐ์12ครับผมสาขาหนึ่ง
สาธุ สาธุประดิษฐ์12สาขา1
สาขาหนึ่งและอีกสาขาสองนี่อยู่หนองแขม
อยู่หนองแขมเป็นรถเข็นกาแฟ
รถเข็น110ซอย110ครับ
ซอย110
ครับอุ่นหมู่บ้านเลยครับอุ่นหมู่บ้านครูเข้าไปข้างในเลยครับ
อยู่ตรงช่างอุ่นบ้านครู
ใช่ครับ
อ๋อเอางี้ท่านผู้ชมครับใครดูแล้วอยากจะตามไปอุดหนุนพี่ตี้
ใช่ครับ
ร้านกาแฟอยู่ซอยหมู่บ้านครูเลยช่างอุ
ได้ครับ
ตสาหกรรมหมู่บ้านครูถูกไหมพี่ก็เนี่ยไปหาพี่ตี้อิน82กอได้
ใช่ครับ ได้ครับ
ครูปรับน้าโอเลยตอนนี้น้าโอชื่น66เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็พี่ตี้เนี่ยเป็นอดีตคู่ปรับส่วนใครฟังเรื่องราววันนี้แล้วชอบ
ครับ
ตามไปอุดหนุนกาแฟร้านพี่ตี้ได้
ได้ครับผม
นะพี่ตี้มีอะไรจะฝากอีกไหม
ก็ให้ คนรุ่นใหม่นะครับ ทั้งมัธยม
ครับ
อาชีวะ หรือว่าพวกมหาลัยทั่วไปไปดูหนังสี่คิงนะครับ
ครับ ครับ อ่า
และพวกคุณจะรู้
อ่า
ว่าก่อนที่จะผ่ามา พอมา30 ปีอ่ะ
ครับ
แล้วพวกคุณมาดูตอนนี้อ่ะ
ครับ
แล้วพวกคุณไปคิดดู
อืม
หนังอย่างนี้ไม่มีให้ชมแล้วครับ
ครับ
8 ปี และเพิ่งมาได้ฉายครับผม
โอเค
9 ธันวานี้ครับผม
ทุกโรงภาพยนตร์นะ
ทุกโรงภาพยนตร์เจอกันนะครับผม
โอเคน้าโอมีอะไรจะพูดถึงนิดนึงครับพี่
ก็สั้นๆไม่มีอะไร
เหตุการณ์เนี้ยตอนนี้
สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกัน
ครับ
ครับ
อ่า
สุดท้ายก็เป็นเพื่อนเฉาะกันมาอะไรกันมา
<laughs>
สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกัน
ครับ
จะตีกันไปทำไม
อ่า
ครับ
เพื่อนกันดีกว่าเป็นมิตรดีกว่าเพิ่มมิตรดีกว่าเพิ่มศัตรูครับผม
นี
ครับ
ข่อให้น้องๆที่คิดว่าจะโชว์เก๋าโชว์พลังโชว์อะไรก็ให้หยุดคิดหน่อย
ครับ
มันไม่มีอะไรดีหรอกยิ่งยุคสมัยนี้กล้องเป็นสับปะรดเลย
หนีไม่รอด
คุณไม่รอดแน่นอน เก่งทำมาหากินดีกว่า
ครับ
แข่งกันรวยดีกว่า
ครับ
ครับและสุดท้ายนี้ก็ฝากภาพยนตร์สี่คิง
อ่า
อาชีวะ 90 ด้วยครับผม
อืม ก็ถือว่าพี่โอมีบทในโฟกิงด้วยนะ
ขอบคุณ ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคร
ครั
บั
บผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวต้องมอบแก้วพี่โอด้วยนะครับทางโอประชาชื่นนะครับ Dekchang ทีวี90ของมอบแก้วพี่โอด้วยเป็นของพี่โอนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณจิ๊บครับครับผม
ผมครับพี่โอเป็นแก้วสแตนเลส นะทำมาคนเดียวเลย นะครับส่วนพี่ตี้เนี่ย
ขอบคุณ รายการ Dekchang ทีวี 90 นะครับผม
แก้วสวยๆนะ
สำหรับแก้ว
ไม่หายแน่นอน
ครับผม
เพราะมี
แต่ไอเนี่ยแฟนผมเนี่ยบอกว่าขอเลยไม่ต้องเอากลับเลย
เอาเหรอจะเอาเหรอพี่ถ้าไม่ให้ไม่ได้กลับบ้านใช่ไหม
เอามันเอา ไม่ได้ใช่แน่นอนคุณไม่ได้กลับแน่นอน
ส่วนพี่ตี้เดี๋ยวผมส่งหมวกไปให้
อ๋อได้ครับ
พอดีวันนี้เนี่ยติดมาแค่แก้วนะครับติดไว้ก่อน
ได้ครับผม
ก็เดี๋ยวหลังจบรายการเนี่ยเดี๋ยวส่งหมวกไปให้พี่ตี้เดี๋ยวทักข้อความไปหา
ได้ครับผม ได้
นะเดี๋ยวหมวกเด็กช่างไปนะวันนี้พอดีไม่ได้ติดมาในรถนะครับต้องติดไว้ก่อนนะพี่นะต้องขออนุญาตก่อนขออนุญาตด้วย
ได้ครับ ได้ครับผม ได้ครับ ได้ครับ
ไว้พรุ่งนี้เจอกันเพื่อน
ครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้
วันนี้ไปเจองานบอลครับ
เนี่ยเห็นไหม มิตรภาพ
เตะบอลครับ
พรุ่งนี้ต้องเลี้ยงเบียร์มันเนี่ยไถ่โทษที่มีชอกันไว้เนี่ย
ได้เลี้ยงเบียร์ถ่ายโทษที่ว่าโดนไป5 เข็ม
โดนชอกันไว้ต้องเลี้ยงเบียร์เสียเบียร์เนี่ย
ครับ ครับผม
ก็วันนี้ช่อง Dekchang ทีวี90ก็ ต้องขออนุญาตลาไปก่อน
ครับ
ผมและพี่ตี้อินแปดของกอ
ครับ
น้าโอประชาชื่น66เราทั้ง 3ท่านก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่เทปต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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 
ครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม